อ่ะโน้ถามถึงคอนเสิร์ตเลยแล้วกันค่ะที่ผ่านมาเหมือนเป็นการรวมตัวของอสรพิษอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ โอ้ มีความสุขมากครับ
เออเป็นไงบ้างคะได้
มีความสุขมากคือ คือรู้สึกดีใจครับ กับกระแสตอบรับกับแฟนๆที่มาทั้งสามรอบนะครับ ดูแบบเล่นเสร็จทุกคนมีความสุขมากนะครับ แล้วใน part แต่ละ part ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ได้อย่างดีที่สุดอะ
เออ
คือผมรู้สึกอบอุ่นมากเลยนะ กับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
เออแฟนคลับหลายคนบอกว่าดีใจที่ละแก๊งเราได้กลับมาผนึกกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ ก็สนุกดีครับ พอรวมพลังกันแล้ว แฟนๆเขาก็มีความสุขครับ
เออถือว่าเป็นการอันนี้ไหมคะโต้ข่าวที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแก๊งแตกได้ไหม
เราแตกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โต้หรอกเราก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม
อืม
อย่างอย่างบนคอนเสิร์ตก็มีการแบบแซวกันว่าเป็นพี่เนเขาก็เลยบอกอะยังไงพี่เนยังไง
คือว่าจริงๆมุกนี้ผมเป็นคนคิดเองครับ
อืมอืม
คือเราไปช่วยเขาคิดว่ามุกไหนที่มันจะตลกที่มันจะสนุก คือเราไม่ได้มาคิดหรอกว่าเล่นไปแล้วเนี่ย ภาพลักษณ์มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นข่าวไหม คือผมผมแค่อยากให้คนดูสนุกในวันนั้น คนที่เขาเสียเงินมา คนที่เขารอมา นี่มันสิบปีถึงมีครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็เลยช่วยคิดว่าเออมันจะมีชื่ออะไรบ้างที่ที่คือเราค่อนข้างจะเล่นได้อะนะครับ
แต่เราไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
ไม่โกรธเพราะเราเป็นคนคิดเองครับ เราเป็นคนบอกให้ทางทีมงานเล่นอย่างนี้ครับ เพราะว่าคนดูน่าจะสนุกแล้วมันก็สนุก
เราไม่กลัวว่ามันจะแรงไปเหรอคะสำหรับแบบที่ให้คนอื่นเรียกอย่างการเรียกอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจ
ไม่ครับ กันไม่ได้เรียกนะ ใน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  part นั้นก็เรียกผมก็ผมชื่อเน ผมก็ชื่อเน ผมก็ทุกคนก็เรียกผมทุกคน คือมันเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราอ่ะเป็นคนคิดเองนะครับไม่ไม่ได้เครียดอืมเข้าใจครับ
เรามีการ
ทุกคนสนุกมีความสุขไม่ไม่ต้องคิดมากครับ
ที่แตงโมให้สัมภาษณ์ไว้ว่าแบบเขาอยากจะมีน้องแล้วด้านเรานี้อยากมีบ้างหรือยัง
เออ
อยากมีนะผมก็อยากมี แต่ว่าตอนนี้เราผมว่าอย่างโมก็กำลังจะมีละคร ตัวผมเองก็ก็มีละคร ดังนั้น ผมคิดว่าช่วงนี้คงจะยังไม่ไม่เหมาะครับ
อืมโมบอกว่าอีกสองปีเราพร้อมไหมคะ
ก็ดีนะ
เออ
ตอนนี้ผมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดผมก็ไม่อยากให้เกินสามสิบหรอกครับ
หรือเราอยากมีก่อนหน้านั้นปะคะ
ผมผมอยากมีตั้งนานแล้วล่ะ ผมคือที่ผมเคยคิดเอาไว้ ผมอยากเป็นแบบ เป็นคุณพ่อยังหนุ่มอะไรเงี้ยนะ
อืม
ครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันยังมีไม่ได้ครับ คือว่าคงคงต้องรออีกสักพักครับ เพราะว่าตอนนี้ใช่ครับ ละครก็สองเรื่องแล้วซิทคอมมันไม่มีเวลาหรอกครับ
จะมีการบอกให้เขาเบรกงานเพื่อมีลูกเลยไหมคะ
อืม ตอนนี้คือโมก็กำลังจะเปิดกล้องนะครับ คือผมคิดว่าคงคงยังคงจะปีนี้คงไม่ใช่แน่ๆครับ คงสักอีกสองปีแหละ อย่างที่เขาบอกเขาก็กะไว้ประมาณสองปี แต่ก็เราก็อย่างที่ว่านะ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตมันไม่แน่นอน อืม
ตอนที่เราบอกว่ามีแตงโมเขาบอกว่ายังไง
อะไรนะครับ
พอออกตัวแบบนี้กลัวกระแส
<laughs> <laughs> ผมไม่กลัวหรอกครับ ครับ เพราะว่าเรา ผมว่ามัน ถ้าเรารักใครหรือเรามองใครว่าเขาเป็นครอบครัวเราทั้งแฟนคลับ ทั้งแฟนเรา ทั้งคนอ่านข่าว ผมคิดว่ามันมันคุยความจริงกันได้นะเออถ้าเกิดว่าผมไป เอ่อฆ่าคนผมไป เล่นการพนันผมทำอะไรที่มันไม่ดี ผมก็จะว่าไปก็ก็ว่าไปอย่าง แต่อันนี้ ผมรัก อืมผมพูดถึงเรื่องว่าเอออยากจะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่ผมคิดว่าไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ